ครับสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้พบกับผม Crazy Korn อีกครั้งนะครับผมกับเกม Blade and Soul Revolution นะครับเซิร์ฟ Global ภาษาไทย นะฮะซึ่งก็วันนี้จะมีอ่า ทริคเล็กๆน้อยๆนะครับผมสำหรับใครที่รู้แล้วก็รู้ไปนะครับ <laughs> ใครที่ยังไม่รู้ก็จัดไปแล้วกันนะครับผมก็เป็นการเพิ่ม status นะครับผม ถาวรนะครับ อ่าซึ่งอันนี้ก็แนะนำให้ทำตั้งแต่แรกๆเลยก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะไปไล่ทำแล้วนะครับผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน นะฮะอ่ะมาเริ่มกันเลยครับผมกดตรงไอ้นี่ฮะไอ้หกขีดเนี่ยครับผม อ่าเราจะมาที่ แต้มสนับสนุนตรงนี้ครับ นะครับสังเกตครับผมเนี่ยฮะมันจะมีระดับไอ้ตรงเนี้ยนะครับผมสามารถทำ quest นะครับเพื่อที่จะรับ อ่าเนี่ยครับ status ถาวรนะครับผมอย่างบางอันก็บวก เอช พี บวกน้ำหนัก บวกพลังป้องกันแล้วแต่แผนที่นะครับก็ ไปเริ่มกันตั้งแต่แรกๆเลยแล้วกันนะครับนี่ผมก็ยังไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับผมอ่ะ ไปเลยครับผมกดเคลื่อนย้ายวาร์ปไปเลยนะครับ <coughs> มาแล้วครับผมมาแล้วครับนี่เมืองแรกๆเลยนะครับผมก็ก่อนที่จะทำ quest นะครับมาไม่ใช่ก่อนที่จะ มาเอา ไอแต้มเนี่ยนะครับผมมาที่ป้ายนี้ด้วยนะครับคือเป็นป้ายแบบเป็น quest quest ภารกิจกวาดล้างเนี่ยนะครับผมก็คือเวลา ทำ quest มันจะก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี ได้เงินได้ของจาก map นั้นๆด้วยนะครับผมก็ ไปดูนะครับผมว่า เมืองนี้มันให้ทำอะไรบ้างเนี่ยก็กำจัด monster เลื่องชื่อเก็บของ รวบรวมหอยสิบสามชิ้นรวบรวมไข่มุกอะไรพวกนี้ครับผมแค่นั้นเอง นะครับอ่ามันให้รวบรวมหอยกับไข่มุกใช่ไหมเราก็กดที่ แผนที่เลยครับผมไปที่ monster นะครับไปที่ตรงไหนก็ไปเลยครับเนี่ย เป็นย้ายไปเลยเนี่ยมันก็เดินมาให้เราละ นะฮะ <coughs> นะครับแค่นั้นเอง monster เลื่องชื่อ นะครับผมมันจะมีเรื่องที่เห็นอยู่ เออเออเออกระตุกนึง นะกดผิด โอเคครับผมก็เนี่ยฮะมี กำจัด monster หายากสี่ครั้งนะครับก็ bot อยู่แถวนี้แหละเดี๋ยวน่าจะ ได้เองนะครับผมซึ่งก็ทำให้ max เลยนะครับเลเวล max เลยดูตรงนี้ครับผม นี่มันมี max เท่าไหร่มีสามระดับก็ทำไปให้ครบนะครับแล้วก็ย้าย map ไปเรื่อยๆนะครับ map อื่น map ไหนถ้ามี พวก mini boss อยู่อะไรเงี้ยก็ก็ไปแถวนั้นเอานะฮะอ่ะ ไปเลยแล้วกันนะครับผมเนี่ย นะครับโจมตีไปเรื่อยๆเก็บของไปเรื่อยๆนะครับผม นะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับไล่ทำไปเรื่อยๆก็ได้ครับตั้งแต่เรื่องแรกๆไปเลยจะได้ไม่ต้องย้อน กลับมาอะไรประมาณนี้นะครับเห็นไหมเก็บ เก็บเก็บเนี่ยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวรอครบปุ๊บก็ มารับนะครับหรือจะบอทเอาไว้อะไรยังไงก็ได้ครับผมแล้วแต่ นะฮะ นี่ไหมสักทีไหมเออ <laughs> เป็นอันนี้บอกว่า อ่านี่เป็น monster เรื่องชื่อนะครับก็ ใช้ฝั่งทิวผ่านนะครับผมก็พยายามหาเนี่ยเห็นไหมมาแล้ว เรียบร้อยนะครับผมอ่ะก็ ทำ quest นะครับไม่ใช่ quest ทำไปเรื่อยๆครับผมหรือปล่อย bot ทิ้งไว้นะฮะอ่ะผมปล่อย bot ทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน เอาละครับผมเนี่ยฮะเมื่อทำการ หาของเสร็จเรียบร้อยครับผมกดเคลียร์ที่ระดับเลยครับผม ก็จะได้อ่า ค่า status แบบ ถาวรนะครับผมก็อะไรประมาณนี้นะฮะเป็นเป็นทริคเล็กๆน้อยๆครับผมนะฮะก็ไปลองดูแล้วกันอย่างน้อยก็ได้อ่า ค่าน้ำหนักอะไรอย่างนี้พลังโจมตีนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็ไปลองกันดูแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ที่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะโอเคครับผมแล้วไว้เจอกันครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยก็จะดีเป็นที่สุด <laughs> โอเคครับผมไปละ